มามาว่ะ ห้าดีกับนอนสารเฉพาะนี่ก็เวลาไป เออ โพนหมอกุศลามโพนอาตมาภาพ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวไม่เอาเว้ย
เออได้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 
ลงข้างกลางอย่าง
เอาอาตมาก็จะจอมหลังไปเนื้อกว่ารถตั้งหลังมาตั้งสู่ไอ้เฮ้ย อ้าวไอ้จะพอไปยะกันมึงเขาลบป๊บกูอย่าโถห้องเฮ้ย เอ้า เนี่ยเออนั่นน่ะน่ะสุรานาลีอืม มัชฌิมาปฏิปทาครับอืม ปมาโทมัจจุโนปะทังความประมาท ย่อมเป็นหนทางแห่งความตายนานเส้นเหลืองกูเนาะ โอ้นั่นน่ะรถโม่กันนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเออเอาเอาเอา
เอาเอาเอา
คือแกได้กับไปเปิดพอเฟซบุ๊กคุณได้ทุกปีจะเอาลงเฮ้อ
โอ้
ถ้าบอกเคิดหลัง ลงปุ่นแน่เฮ้ย อ้าวไอ้มันไหนปุ่นละ
โอ้โอ้ เดี๋ยวไม่เอาเว้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอา คุณเก่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำโอ้ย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  โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออกูรุ่นละมวยสั่งสามกันแล้วนี่ โอ้ยยา
เฮ้ยเฮ้ย มึง
มึงโหก็ติดหลังเนี่ยไปสาวกว่ากันน่ะ
ไม่ได้ไปอ่ะ โอเคโอเคโอเค
อ่ะอ่ะนี่อ่ะ
จำกันละ
เอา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  เอาบัดเจ็ดนุ่มนี่เท่าแล้วนี่ อ่านี่เนอะเอาไว้เป็น ตัวอย่างเอาไว้เป็นอัน
อุทาหรณ์
อุทาหรณ์สอนใจเดี๋ยวหลงแน่
อย่างที่บ้านตัวเนี่ย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวไม่เอาเว้ย
ลุมพินีวันยังบ่ม่วนเต้าวันนี้นะนะ
ลงข้างตามกับลงอยู่ด้วยกัน
จะแซงกับบ่ได้แซงก็เป็นห่วงผลเก่าเนอนี่นะ รุ่นบ่ด้วยกันเนี่ยถ้าได้เจ็บได้เป็นก็พอเอาเถอะนี่ เออโกงเจียงเขียนครับ
ไปไหน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เปิดเปิดไฟใส่มาม่าแบบพอแล้วกะ
เอา
เนี่ยเนี่ยกินมันกินติดปากเมาลงแข่งลงขา เอาเอา ลูกไผพ่อไผไผบุโหเนอนี่นะ พอป้ายทะเบียนผ่านทีเฮียตาเป็นไปได้ไหม
โอ้
เออ ครับ จังหวัดถึง
ถ้าจะวูบไม่เป็นคำคำ
ครับอืมอ่าครับอันตรายอะไรเนาะครับเนาะ ด้วยความเป็นห่วงปรารถนาดีจากเพชรทุ่งโป่งสุวรรณราม เอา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 พดไหนไอ้จะความก็เอาเอา เอา
เอ๊ะแกใส่หัวรถแก้วตลอดที่เนี่ย
โก้งนะป้อ บัดนี้พอนะ
เดี๋ยวสะดุ้งนั่น
กันกันกันรถตั้งหลังไว้ให้เปิดนี่แหละ
ไม่อันนะ
มันแกล้งกันฮะ
แกงแต่บอกแกงนะมันถึงเมานั่นนะนี่
เมาอ่ะอันนี้พูดละ เป๋ใช่เขาอย่างเงี้ยได้นั่น
อ่อนท่าน
นั่น
เออท่านนั่นนะวะ
เออรถสวนมาเดี๋ยวระวัง
นั่นเสียวแมวเลย
อ๋ออันตรายนะครับเนอป้ายทะเบียนอะไรอย่างนี้ สี่นาทีแล้วครับโดยมาบ่สว่างทำเดียวอะ
แถวแต่กันนี่มันจะไปไหนก่อน
โอ้อันตรายขนาดนะครับเนอะโก่งขึ้นดอยแล้วก็รถไปจะเล่งทรงไหมนะเอ้ยเอ้ยเป็นอย่างไปเนี่ยอาตมาภาพนี่อยู่พุทธกองเมืองมันเบียไปเป็นอันตัวอัน สอบเป่า <laughs> สอบ หลักฐานมันนี่ เอ้ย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  นะครับมาเด้อพอรถไปก้นมาเด้อ กับคนคนเดียวนะพอแล้ว โอ้ เด้อคนนำงานนะรถนะ เพื่อความปลอดภัยของแกครับเนาะ
เออ ภาษา
โอ้ยหลงปุ๊
ภาษา
โอ้ยหลงปุ๊
ภาษา
โอ้ยหลงปุ่นแล้ว